เที่ยวเกาะล้านคนเดียว 4 วัน 3 คืนสนุกมาก น้ำที่นี่มันใสอะแล้วคนไม่เยอะด้วยมันสนุกอะมันส่วนตัวมันไม่ได้มีใครมาสนใจเราด้วยอะเล่นไปเลย 2 ชั่วโมงแล้วก็ได้เวลาเช็คอินที่พักคืนที่ 3 คืนสุดท้าย ที่พักที่นี่ชื่อว่าวอฟวิลล่าเป็นห้องพักที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
เกาะล้าน
แต่ไม่ได้ติดทะเลห้องเขากว้างมาก สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีให้เกือบครบเหมือนกัน การตกแต่งของเขาก็ดีชอบตรงที่ห้องมันกว้างนี่แหละ ขนมเอยน้ำเอยก็กินได้หมดเลยนะเขาให้ทุกอย่าง แล้วก็เหมือนเดิมฉันก็เล่นน้ำเหมือนเดิมก่อนจะลงเล่นน้ำฉันก็ล้างตัวตรงฝักบัวก่อนนะเพราะห้องน้ำติดกับสระว่ายน้ำเลย คือไม่รู้ว่าตัวเองไปเก็บกดมาจากไหนเล่นทุกน้ำเล่นทุกสระตรงนี้มันจะเป็นสระที่เปิดโล่งนะข้างบนก็คือมองดูท้องฟ้าได้เลย
คือสระจ้ะ
คือฉันมีความสุขและสนุกมากๆอะทั้งๆที่มาเที่ยวคนเดียวด้วยนะแล้วคือปกติไม่ใช่เป็นคนที่ energy เยอะแบบนี้อะไม่รู้ว่าเป็นเพราะออกกำลังกายมาหรือเปล่า นอนลอยคอดูท้องฟ้าไปเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวออกไปด้านนอก
เล่นน้ำเลย
ก็ไปแวะจุดชมวิวหนึ่งกลุ่มคือวิวตรงนี้ก็สวยอีกแล้วอะระหว่างที่ทำนู่นนี่นั่นฉันก็คิดตลอดว่าฉันจะไปไหนต่อ
คือ เออ
ก็เลยกลับมาเกาะแสมอีกแล้วจ้ะ แต่รอบนี้ไม่ได้มาเล่นน้ำมาดูพระอาทิตย์ตกแต่วันนี้เหมือนฝนมันจะอ่อยๆ
แต่จ้า
ก็เลยเห็นพระอาทิตย์ตกไม่ค่อยชัด แต่ก็สวยแล้วก็เหมือนเดิมได้เวลาอาหารเย็นสุดท้ายก็จะมากินที่ครัวเฉลียงมื้อนี้ก็สั่งแบบธรรมดา
อยู่ดี คืนสุด ลม
ประเด็นคืออยากกินหมูอยากกินไก่อยากกินส้มตำไป600กว่าบาท
ไป ตำ
ถึงเวลากลับที่พักเวลากลางคืนที่พักที่นี่คือสวยมากอะไฟเอยใดๆคือเขาติดมาอย่างดีเขาคิดมาอย่างดีเลยอะคือมันทำให้อยากถ่ายรูปแล้วก็ลงไปเล่นน้ำอีกรอบนึงเลย
พัก
แต่คือเริ่มยมละเหนื่อยมากแล้ววันนี้ แต่สุดท้ายก็หักห้ามใจตัวเองไม่เคยไหวเลย รอบสุดท้ายแล้วจริงๆ จะเล่นน้ำเป็นรอบสุดท้ายแล้วจริง ๆ ไม่เล่นแล้วพรุ่งนี้กลับแล้ว คือชอบเล่นน้ำมากอะทั้งๆที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะ
คือแพ้เสียงในหัวตัวเองตลอดเวลา ก่อนกลับก็คือได้กินมื้ออาหารใหญ่ๆอีกหนึ่งมื้อสำหรับ2คนแต่กินคนเดียวนะ เซตอาหารเช้ามันสามารถลอยน้ำได้ แต่เราไม่เล่นน้ำแล้วก็เลยให้เขาวางในห้อง สรุปทริปเกาะล้าน4วัน3คืนเรามีความสุขมาก เป็นความสุขที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่ามันจะมีความสุขขนาดนี้ เพราะก่อนมาคือกังวลสุดเลยความเป็นจริงคือทุกอย่างราบรื่นไปหมด
แต่
ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่พักการกินการนอนคือทุกอย่างดีไปหมดเลย เป็นการเที่ยวที่รู้สึกติดใจมาก เราหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ